เต็มที่เลยเหรอมันเป็นอะไร
มีน้องมาถามนะครับ มีน้องมาถามนะครับ คือผมใช้แอปอะไร น
เพลงลูกี่ทุ่งนะ
แอปนี้
ค่าย
นี้ อันนี้เลย
เยมี่อ่ะค่ายเยมี่น่ะลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ
ถ้าเกิดอยากหาง่ายๆ เออ
เยมี่อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฟังเพลงนี้ก่อน
นุชนุชนุชทำโทรศัพท์พี่เนี่ยมันจะเป็นมาด้านนี้ว่าลายโกเวลาจับ
งั้น เออ
จี พี เอส น่ะมันหายไปไหนไม่รู้
งั้นใช้แอป
เวลาเราจับ จี พี เอส น่ะมันจะขึ้นว่าโกอ่ะ
เออ ทุกคน เข้าไปใน Play Store ใช่ไหม
ข้างบนเนี่ยมันหายไปไหนไม่รู้ เวลาเราจะจับ จี พี เอส เราจะพูดอะไรน่ะสั่งเพลงอะไรน่ะมันจะขึ้นว่า โกน่ะ
Play Store แล้วพิมพ์ว่า
มันหายไปไหนไม่รู้ เออ Google น่ะ
ดีซี
เออขึ้นแน่มันขึ้นข้างบนน่ะไม่ใช่ได้กดง่ายมันหายไปไหนไม่รู้
สอง
มันหายไปไหนไม่รู้เมียมันเอาไปเล่น
ดีซีสองเศษ
เมียเอาไปเล่นไง
อันนี้ ดี ซี สอง อันอื่น
ให้มันขึ้นนี้เลยมันจะขึ้นแถวบนสุดเลย
เนี่ยมีอันเนี้ย
Google น่ะไม่ใช่
เอ
รถยนต์
อ
พี่ก็เลยงง
เอาคนเล็กมาส่งเลยธรรมดา เออถ้ามันขวดใหญ่ก็กูต้องใช้เบอร์รี่อ่ะ
ผมใช้แอป โป ของมันนะครับ
เขาขายกี่บาทนะครับ
ไป
ฮะ
อุ้ยเจ็ดสิบเอาขวดเดียวพอ
เข้าใจยังครับ
มีตรงนั้นสี่สิบยังมาใส่กระเป๋ายัง
เข้าใจยัง
โอเคเอาไปอีกห้าบาท
ผมไม่ต้องทิ้งลิงก์นะครับขี้เกียจทิ้ง
สี่สิบห้าบาทค่าเดิน
ขวดเล็กก็รู้
ขี้เกียจต้อง
เอาสี่
เอาเนี่ย
ตัดต่ออีกเออ
สิบห้าบาทค่าเดินพอแล้ว
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บาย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 
พี่ต้องขวดก่อน
บาย
นุช
บาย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 
พี่ต้องขวดไหมเนี่ย